โอ้พรมบ้ามากนะครับ รู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่าผ้าเช็ดหน้าผมอีกนะ เจ็ดหกห้า แอล ที พันม้านะครับ เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Pro โอ้โห สวัสดีครับ ผม ThamesSpot นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Target Car นะครับ ซึ่งผมก็รีบมามากๆเลยนะครับ ที่นี่เขาปิด หกโมงนะครับ แต่ผมมาตอน ห้าโมงครึ่งนะครับ นี่ก็คือตึก Target Car นะครับ ที่เขาเก็บรถนะครับไว้ในนี้นะ เป็นตึกแบบ อารมณ์คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอะ โรงรถของเล่นน่ะ อา แต่ว่าอันนี้เป็นรถของจริงนะครับ ซึ่งมีรถมากมายเลยนะ แต่ว่า เรามาเริ่มกันที่ ข้างหน้ากันก่อนดีกว่า อ่ะ ข้างหน้าสุดแบบยังไม่ได้เข้าเขตเลยนะครับ ก็ผมก็เจอ จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ อ่ะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูรถทุกคันเท่าที่ผม ถ่ายได้แล้วก็เท่าที่ผมเห็นในวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับ คันแรกนะครับสำหรับเจ้า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ จอดกันข้างหน้าเลยนะ อาจจะเห็น จะเห็นเลยว่าป้ายทะเบียนนะครับ เป็นป้าย Target Car เลยนะครับ แล้วก็ แบชนะครับ อ่า เป็น Porsche นะครับ ซึ่งจะไม่เห็นว่ามีรอยนูนหรือว่ามีอะไรขึ้นมาเป็นชิลเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับ คือสติกเกอร์นะ สติกเกอร์นะครับ เพราะว่า lightweight นะ แล้วก็จะมีครีบนะครับ ข้างในนี้นะครับ จะเป็น จะเป็นหม้อน้ำนะ เป็นหม้อน้ำก็คือว่าจะช่วยแบบ อ่า เขาเรียกว่าระบายความร้อนนะครับ นี่ก็ แล้วก็มีครีบนะครับ เอาไว้จัดอากาศ เพราะว่าไม่งั้นนะครับ ลมร้อนจะวิ่งขึ้นมานะครับ ผ่านหลังคานะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปเข้าเครื่องนี่ครับ ที่ด้านหลังนะครับ อ่า วิศวกรเขาก็ฉลาดนะครับ โดยการที่สร้างครีบนะครับ ทั้งดักเอาไว้ข้างหน้านะครับ เกลี่ยลมให้ออกมาข้างๆ แล้วก็มีครีบอันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ลมนะครับ ร้อนย้อนกลับไปอีกนะครับ อ่า อันนี้ก็คือวิศวกรรมนั่นเองนะ แล้วก็หลังคานะครับ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ กระจกข้างคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับ ก็ไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ แต่ก็ ผมว่ามันก็ ไอ้พวกที่มันอยู่ใกล้ๆพื้นนะ ไม่ควรเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสแตกหักง่ายนะครับ แล้วชิ้นหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าราคาสูงมากๆแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ คาร์บอนเก็บไว้ในส่วนที่สวยงามดีกว่า อ่า นี่ก็คือ จี ที สาม Arus นะครับ นี่ แล้วก็มี ล้อนะครับ เป็น center lock อยู่แล้วก็คือ จี ที สาม จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ ก็เป็น เป็นรถแข่งแบบเต็มตัวเลยนะ เป็นแบบว่าแข็งเลยแหละ เขาไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะ เขาบอกว่า จี ที สาม กับ จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ ยังต่างกันเยอะเลยนะ จี ที สาม นี่ยังพอสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แต่ว่า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ เลิกฝันไปเลยนะ นี่ข้างนอกก็จะเทาๆนะครับ ข้างในก็จะเป็นตัดเหลืองนะ คันนี้ก็จะเป็นสเปค อ่า เบรกตัดเหลืองเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่สปอยเลอร์หลังนะครับ ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ สวยๆเลยนะครับสำหรับเจ้า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ วิงใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ นี่เห็นปะ พวกสเปคของข้างล่างนะครับ ก็จะไม่ได้เน้นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมอย่างที่บอกครับ พวกนี้ถ้ามันแตกหักเสียหายนะครับ ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับอ่ะของ Target Car นะครับ ปลายท่อนะครับเป็นเป็น Akrapovic นะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม เข้าไปดีกว่าครับสำหรับเจ้า Target Car นะก็ มีโรลส์รอยมากมายนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าครับ
สำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S นั่นเองครับ คันนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์แต่ง Brabus นะครับ แต่ว่าชุดแต่ง Brabus ได้ถอดออกออกไปแล้วนั่นเองครับ ก็เลยกลายเป็นโล้นๆแบบนี้นะ ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าไปก็งงนะครับว่าคันนี้คือรุ่นอะไรนะครับ เพราะว่าข้างหลังมันไม่ได้ติดป้ายบอกนะครับ แต่ว่าพอรู้แล้วแหละว่ามันเป็นเทอร์โบนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเทอร์โบหรือเทอร์โบ S นะ ก็ดูจากข้างหลังนะครับ ตัวเทอร์โบจะมีอ่าช่องนะครับ เอาไว้ดูดอากาศสำหรับเทอร์โบนั่นเองนะ นี่เห็นปะข้างหลังมันโล้นๆเลยนะ ตัวนี้ก็เป็น เก้าเก้าสอง นะครับ อ่าเป็นโฉมล่าสุดเลยนะ นี่เสียดายนะครับ มาไม่ทันตอนมันแต่ง Brabus แบบเต็มๆนะ คันนี้ก็ข้างใน plate นะครับ ยังมี Brabus ติดอยู่เลยนะครับ แต่ว่าข้างนอกที่เป็น part ก็คือเอาออกไปหมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆไปเลยนะ ผมว่าอย่างนี้ก็สวยแล้ว
อ่านี่ครับเป็นชั้นแรกนะครับ อันนี้เป็น โรลส์รอยนะครับ ตัวตัวไหน โรลส์รอย Ghost นะครับอ่า อ้าวปิดประตูแล้ว มาเดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปกันดีกว่าครับ นะชั้นที่สองนะครับก็มี Maserati นะครับกับ แมคลาเรนนะครับอ่าอันนี้ผมพอรู้อยู่แมคลาเรน จี ที อ่า แล้วก็ฝั่งนี้อันนี้คือ Maserati อะไรครับ
ควอโตโปเต้
อ่า Quattroporte นะครับ ชื่อคล้ายๆขนมเลยนะ อ่า มา โอ้โห ข้างในนี้ครับก็ มันคล้ายๆเรียกว่าแบบเหมือนโรงรถของเล่นนะที่แบบต่อเป็นตึกมาแต่ว่าอันนี้ที่เห็นนะครับเป็นรถของจริงทั้งหมดเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ Porsche Cayenne นะครับสีส้ม อ่า เปิดกันให้ดูเลย นี่นะครับ Cayenne สีส้มกับข้างหลัง Chevrolet นะครับอันนี้
Camaro แซด แอล วัน
Camaro แซด แอล วัน นะครับนะโชคดีนะครับอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับบางคันนะ อ่าแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับเห็นสปอยแล้วนะครับ Porsche นะ อ่า โหดูวิวดีกว่า นี่ครับวิว ตอนเย็นนะครับที่ผมโดนหลอกมานะอ่ะ นี่ก็อันนี้เจ็ดหนึ่งแปดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ่า
ตัว Cayman T
Cayman T นะครับ T นี่คือหมายถึง manual เหรอครับ หรือว่า
ไม่ใช่ครับ เป็นตัวแบบทำให้เป็น lightweight
อ่า
แต่ไม่ได้ยุ่งกับเครื่องยนต์
อ่า นี่นะครับ เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T นะครับ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เอาข้างบน ข้างบนมีสปอยอีกแล้วนะ โหดกว่ารุ่นเมื่อกี้แน่นอน แต่ว่าเห็นคร่าวๆแล้วว่าเป็น เจ็ดหนึ่งแปด นะฮะ อ่า นี่ Exclusive มากเลยนะครับ เปิดพาดูทีละชั้นเลยนะ อ่า เรามาดูคันนี้กันดีกว่าครับสำหรับอันนี้ จี ที โฟร์ อาร์ เอส
ใช่
อ่า มีสปอยผมอยู่นะครับ อยู่ที่ข้างล่างนะ นี่ จี ที โฟร์ อาร์ เอส นะครับ
ใส่ Weissach package เพิ่มด้วย
ใส่ Weissach Package เพิ่มด้วย อ่ะ มันมีความพิเศษยังไงครับสำหรับรุ่นนี้ตอนใส่ไปแล้ว
จะได้เป็นแบบชุดแต่งคล้ายๆ จี ที สาม อาร์ เอส ตัว Weissach ครับ จะเป็นแบบกระโปรงหน้าเป็นคาร์บอน
อ่า อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยดีกว่า
สปอยเลอร์
ฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือสติกเกอร์
ใช่โลโก้ฝังข้างใน
อ่า โลโก้ฝั่งข้างในแหม่ผมก็พูดซัดแย่เลยสติกเกอร์ อ่าแล้ว
แล้วก็แบบพวกหมอนเบาะอะไรข้างในก็จะปัก Weissach มา
อ่า หมอนเบาะนะครับ นี่มันเปิดได้ไหมฮะ หรือว่า
ไม่ไม่แน่ใจลองดูโอเคลอง
อ่าล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ที่ดูดอากาศนะครับ เห็นเขาล่ำลือกันว่ากดแล้วแบบได้ยินเสียงดูดอากาศเข้าไป ตรงนี้อันผมก็ไม่รู้ความจริงเป็นไงเหมือนกันครับ ไม่เคยนั่งนะ แล้วก็วิงหลังใช่ไหมครับ คาร์บอน อ่า ประมาณนี้ใช่ไหมครับ นี่แล้วก็มีท่อนะครับ ไป
ไฮไลท์จะอยู่ชั้นข้างบน
มา ยังไม่ถึงไฮไลท์นะ มาดูบรรยากาศดีกว่าครับ ช่วงตอน ห้าโมงสี่สิบนะครับ ตอนนี้ผมก็เหงื่อแตกแล้วนะ อ่า อันนี้ก็ เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ ครับ อ่า บางทีแบบ จี ที อาร์ กับ จี ที เอส มันแบบแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็นี้ก็ เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ นะครับ สวยโดดนะครับ ผมก็เคยเห็นตัวที่เป็น จี ที Black Series แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น จี ที อาร์ นะครับ ก็เป็นก่อนที่เขาจะต่อยอดไปเป็น Black Series นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีทางด้านของอันนี้ M
สาม Touring
เอ็ม สาม Touring อ่ะ เผื่อใครไม่เชื่อว่า Touring นะ นี่นะครับ จะเห็นว่าท้ายมันนะครับ ท้ายมันจะต่อมาเป็น แฮชแบ็กนะ แฮชแบ็ก นี่ก็ก็พ่อบ้านซิ่งนะ พ่อบ้านซิ่งเลยนะครับ อ่า แล้วก็ชั้นต่อไปนะครับ ส้มๆ ส้มๆ แบบนี้ ถ้าให้เดานะ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส อ่า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ เป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับนะ คันนี้นะครับ เราก็เคยเจอกันบ่อยแล้วนะครับ แต่ว่าเจอสำหรับสีม่วงนะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะเห็นเป็นสีส้ม ซึ่งก็เหมือนจะเป็นสีตอนเขาเปิดตัวเลยมั้ง สีส้มนะครับ ก็ สวยอย่างนี้เลยนะ หูข้างในแบบ ข้างในมองทะลุไปแบบ roll bar ข้างหลังนะครับ โหสีส้มแล้วก็เบาะมีส่วนของสีส้มด้วยนะ ก็สวยอะ
แนะนำล้อหลังนะเป็นได้
มา มา
มีไฮไลท์
แม่ เมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นนะครับ นะล้อหลังอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าแบบเป็นล้อ aero ถูกไหมครับ นะพร้อมซิ่งอ่ะ คือหน้าตาสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบก็อาจจะดูว่ามันประหลาดนะครับ แต่ว่ามันก็มีความสวยในส่วนของมันนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันแน่นอนก็คือฟังก์ชันซิ่งนะ อ่า ฟังก์ชันซิ่งนะครับ แล้วก็ นี่ครับที่ สาม อาร์ เอส นะ แล้วกดเป็น ศูนย์จุดห้า หน่อยดีกว่า จะได้เห็น โอ้โห ดูวิว ดูวิวนี่ มา มาดูกันกับล้อชัดๆนะครับ นี่เห็นคาร์บอนนะ อ่า แล้วก็ ข้างหลังนะครับ สีส้ม อย่างสวยเลยนะ แล้วก็มีค่า จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ โหย สุดจริง สุดจริง แล้วก็ฝั่งนี้ สุดกว่าสำหรับอันนี้ เจ็ดหกห้า ไหมครับ
ใช่ครับ
เจ็ดหกห้า แอล ที นะ ก็ อ่า คลิปก่อนนะครับ เราก็มีถ่ายสำหรับ อ่า celebrate สิบ ปี McLaren แอล ที ไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวสุดนะ เจ็ดหกห้า แอล ที นะครับ ก็ คาร์บอนเต็มลำ เต็มจริงๆนะครับ ทั้งข้างล่างนะครับ ตรงไฟนะครับ ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ครีบฉลามด้านข้างนะครับ โอ้โห เบรกแดงนะครับ แล้วก็ โอ้โห คาร์บอนหมดเลยนะครับ ดูดอากาศข้างๆ ก็คาร์บอนนะ โอ้บ้าไปแล้ว นี่ไอ้เนี่ย ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจาก เจ็ดสองศูนย์ นะครับ ก็เป็น เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ wing หลังขนาดโตนะครับ ก็คาร์บอนเหมือนกันนะ อ่ะ diffuser โอ้โห ชัดเจนนะครับ สำหรับ diffuser คาร์บอนนะ แล้วก็ปลายท่อออกสีนะครับ ตึงๆเลย ตอนนี้ผมร้อนมากนะครับ กระจกข้างคาร์บอน โอ้โห โคตรสวย อ่าอู้ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้ว ดูได้ทั้งวันครับ ดูได้ทั้งวัน อ่า ฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีนะครับ โอ้โห อันนี้ present นะครับ
ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Pro ครับ
เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Pro มันมีความพิเศษแตกต่างกันยังไงครับ
มันเป็นพัฒนาต่อจากตัว จี ที อาร์ ธรรมดาครับ ซึ่งจะมีความใกล้เคียง Black Series
อ่า
แต่โฟกัสแล้วก็จะมีแบบสีเส้นสีเขียวจะเป็นไฮไลท์หลักของมันเลย
แต่ว่า
บ่งบอกความเป็น จี ที อาร์ Pro อะ
แต่ว่า Black Series ก็ถือว่ายังสูงกว่าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นขั้นกลางระหว่าง จีที
อื
อาร์ กับ Black Series
ม อ่ะพาพาไปดูหน่อยดีกว่า ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Pro นะหูดูลิ้นหน้าดิ ต้องหาอะไรมาค้ำก็ไม่รู้อะแล้วก็เป็นคาร์บอนนะอ่ะเดี๋ยวผมซูมเอาหน่อยดีกว่าโอ้โหแล้วก็มีลายคาดนะครับ และแล้วก็มีนี่ ที่รีดอากาศข้างๆนะครับ ยาวเฟื้อยเลยนะ แล้วก็มีอันนี้เครื่อง วี แปด Bi-Turbo อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ หูคาร์บอนไฟเบอร์นะครับนะหูล้อ ล้อเท่มากอะ ล้ออย่างเฟี้ยวนะครับ แล้วก็มีข้างหลังนะครับ ก็คาร์บอนเหมือนกันนะ แล้วก็มีนี่ diffuser มีโอ้โห diffuser ก็คาร์บอนนี่ชัดเจน สำหรับ เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Pro นะครับ นี่ Pro ใส่สีเขียวเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ นี่ Pro และเรียบร้อย นี่เฟี้ยวจัด โอ้ย สวยอยู่แล้วนะครับสำหรับข้างในเบนซ์นะไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว สวยจัด อ่าฝั่งนู้นไม่มีนะครับ ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้ว ชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
อะไร
ไฮไลท์นะครับนะ โอ้โห คุณดูดิ แสงแบบว่าเข้ามาจากฝั่งซ้ายมือผมนะครับ แล้วก็เปิดมาเจอ อ่า เอส วี เจ นะครับ ซึ่ง ถ้ามาเร็วกว่านี้นะครับ น่าจะได้ไปซิ่งนะ
ใช่ใช่
โอ้โห ผม ผมเศร้ามากเลยนะ ผมแทบจะร้องไห้แล้วนะตรงนี้ แต่ว่าแบบ ไม่เป็นไรนะ เผื่อวาสนาครั้งหน้าอาจจะมีนะครับ อ่าสำหรับ Aventador เอส วี เจ นะครับ ก็คือสุดแล้วอะ สุดของ Aventador แล้วนะครับ เออ ก็คืออันนี้ไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะ แล้วก็อันนี้พิเศษก็คือมันเปิดหลังคาได้นะ เป็น Roadster นะครับ อ่า ตัวสุดท้ายจริงๆจะเป็น Ultimate นะครับ แต่ถ้าพูดถึงความ ความ ความโหดนะ ผมว่า เอส วี เจ โหดกว่า เพราะว่า มีนี่นะครับ เอ แอล เอ ที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นระบบ aero อะ aero แบบ aero เต็มๆเลยนะครับ ก็อากาศเข้ามาใช่ไหม โอ้โห อันนี้เครื่องแบบ เครื่องยังมีความ อุ่นๆอยู่เลยนะ แล้วก็มีอากาศเข้ามาใช่ไหม แล้วก็ ข้างล่างตรงปีกนะครับ ก็จะมี อ่า มันเป็นช่องลมอะ ถ้าสังเกตดีๆนะ มันจะเป็น มันจะเป็นช่องลมขีดๆอะ อาจจะเห็น ช่องระหว่างรอยต่อแหละ มันเป็นช่องลมนะครับ ซึ่ง โห แบบ แบบว่าผมชอบนะ ผมชอบมากนะคันนี้ คือมัน มันไม่ใช่รถที่แบบดีที่สุดต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า performance นะมันสู้ มันสู้เพื่อนๆไม่ได้เลยนะ แบบพวก เจ็ดสองศูนย์ เอส เจ็ดหกห้า เจ็ดห้าศูนย์ อะไรเงี้ย พวก Ferrari นี่คือแบบแรงม้าเยอะกว่านะครับ แต่ว่า ผมว่ามันมีความ iconic ในตัวของมันเองนะ อย่างเช่นแบบเกียร์ เกียร์เป็น single clutch ก็จริง แต่ว่ามันเปลี่ยนเกียร์แล้วแบบหัวโยกตึ้งๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของ emotional มากกว่านะครับ แล้วก็เครื่อง วี สิบสอง ที่แบบใครไปแต่งเป็นแบบ เอฟ วัน เนี่ยคือแบบดังสนั่นลั่นทุ่งเลยนะครับ นี่ก็ สำหรับเจ้า Aventador เอส วี เจ นะเสียดายจริงๆครับ ไม่ได้มาพา ทันซิ่งนะ นี่ อ่า แล้วก็ เอ แอล เอ นะครับ ด้านหน้าก็จะมีจะเห็นว่า มันจะมีเขาเรียกว่าแบบเป็นแฟลปนะ นี่ ก็ หมดแล้วนะครับ แล้วก็ วิวนะครับ ข้างล่างยังมี อาฮูนิฮูราคานนะครับ สามคันที่เขากำลังถ่ายทำกันอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้ หกร้อย แอล ที นะครับ หกร้อย แอล ที อ่า แล้วก็อันนี้ Rolls-Royce Phantom นะครับ Phantom นี่คือสูงสุดยังครับ หรือว่า เอ้ย Ghost ไหม Ghost
Phantom สูงสุดครับตัวตัวรอง
อ้าว อ่า Phantom สูงสุด Ghost ตัวรองนะครับ ก็ใหญ่สุดเลยถูกไหมครับ
ใช่
นี่ อ่ะเดี๋ยวพาดู พาดูสักนิดนึง นี่นะครับก็ โรลส์รอยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ถ้าใครไม่ชินผมก็รู้สึกว่ามันแอบตุ่นๆนะ มันแบบ สี่เหลี่ยมๆแปลกๆนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่า ความใหญ่และเจ้าถนนของมันนี่คือแบบสุดยอดอะ นี่คือล้อนะครับ ขนาด สองแปดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ อ่า โอ้ฟิล์มมืดจัดนะครับ มองไม่เห็นอะไรข้างในเลยนะ อ่า ไอ้ยา หูหู นี่นะครับ คือผม เคยเห็นข้างในโรลส์รอยด้วยตาเนื้อนะครับ ครั้งแรกเลยนะ อันนี้เท่าไหร่นะครับ
คันนี้อ่ะ ประมาณห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านนะครับ นี่มือสองนะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ห้าสิบล้านมือสองนะครับโคตรสุดนะ ดูเบาะ ขอลอง
ลองดูนั่งนั่งได้อะ
อ้าว
เนี่ยด้านหลังลองดู คือผู้บริหาร
อ่า
แต่ลองถอดรองเท้า
ได้ได้ครับได้ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว นะเดี๋ยวผมขอเป็นผู้บริหารถอดรองเท้าแป๊บนึงนะครับ นี่ แฟนทอมนะครับ อุ้ยเสียงอะไรก็ไม่รู้ อูโบโอ้โหพรม โอ้พรมบ้ามากนะครับ รู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่าผ้าเช็ดหน้าผมอีกนะ แล้วก็ นี่นะครับ สิ่งที่ ผมผมพูดเลยว่าแบบว่าเป็นต้นฉบับเลยนะครับสำหรับ ดาวนะครับ บนบนฟ้านะ โอ้โห โคตรบ้านะครับโคตรบ้า บ้าจริง ๆ นะ โอ้โห นี่นะครับ โอ้โห พูดอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะ มันมันแบบ มันแบบเวอร์มากนะ มัน ถ้าเป็นผู้บริหารนี่ต้องความจริงต้องนั่งนี่นะครับ หลังหลังหลังซ้ายนะ แต่ผม โอ้โห แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว โคตรบ้าเลยนะครับนี่ ต่อไปนะครับเป็นไฮไลท์ยิ่งกว่าอีกไอ้เดี๋ยวผมขอให้ดู Spirit of Ecstasy ก่อนดีกว่า ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าไฮไลท์ของ Rolls-Royce เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Spirit of Ecstasy นะ คันนี้สังเกตดีๆนะครับว่าป้ายนะครับจะเป็นแบบว่า เงินเป็นเงินนะ อันนี้ก็จะเป็นออกเงินเงินนะครับ แต่ว่าคันที่ไฮไลท์กว่านะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวพูดนิดนึง ตรงนี้ตะแกรงก็จะเขาเรียกว่า ได้มาจากกรีกใช่ไหมที่มันแบบเป็นเสาๆนะ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะแต่เรามาดูวันนี้ดีกว่า อันนี้เป็น Rolls-Royce
โกส
Ghost นะครับ
เป็นตัวพิเศษ Black Badge
Ghost ตัวพิเศษนะครับ เอ้ามีคนปิดๆนะครับ Black Badge นะครับ จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ชัดเจนก็คือโลโก้มันจะ ดำๆนะครับ อ่าล้อก็จะ ล้อก็จะพิเศษพิเศษหน่อยใช่ไหม ดำๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอันนี้โอ้โหแต่ว่านี้ผมว่า มัน Phantom อ่ะมันเต็มมัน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 ท็อป
เป็นตัวซูเปอร์แมน
มันตัวท็อปนะอุ้ยผมเพิ่งเห็นนะ ข้างในไฟนะครับ
โอ้โหไปดูด้านหน้าได้ทุกอย่างจะเป็นสีดำกระจังหน้านางฟ้า
กระจังหน้าโอ้อันนี้นี่ข้างๆข้างๆข้างๆดำล้อดำอ่ะแล้วก็ความพิเศษก็คือ
ใช่ เป็นสีดำ
อ่าตอนล้อหมุนโลโก้ไม่หมุนตามล้ออ่าอันนี้พอรู้อยู่ อ่ะแล้วก็ดำหมดเลยนะครับ นี่กรอบตรงนี้ก็ดำนะ แล้วก็โลโก้ก็ดำนะครับแล้วก็ Spirit of Ecstasy ก็สีดำเหมือนกันนะแต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยดำเท่าไหร่เพราะว่าแสงมันเยอะนะมันอาจจะมีมันเป็นดำเงาอ่ะแล้วมันสะท้อนแสงนะครับก็คือแบบ โอ้ โคตรบ้านะครับสำหรับ โหโรลส์รอยสองคันดูดิ มีทั้ง Ghost ทั้ง Phantom แล้วก็ไม่ใช่ Ghost ธรรมดา แต่ว่าเป็น เป็น Ghost แบบ Black Badge นะโหสุดยอดครับ มาดูข้างในกันดีกว่าครับนี่ โหอันนี้จะวาวขึ้นมาเลยนะ ของตัวเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้มีอะไรขึ้นมานะครับ ก็ โอ้โห โรลส์รอย Ghost นะครับ Black Badge ก็โอ้โหอันนี้มันมันเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นลายคาร์บอนที่เย็บมาใหม่นะ
เป็นลายคาร์บอนที่เย็บมาผมก็ว่าโอ้โหมันแบบ โหมันทุกรายละเอียดจริงๆครับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
คันนี้ก็ราคาเกือบชน Phantom
โอ้โห
ตีไว้สี่สิบกลาง
ก็ สี่สิบกลาง สี่สิบกลางนะครับ เลือกเลย อยากซิ่งจัดหรือว่าแบบบริหารไปเลยนะ มา โอ้โคตรบ้านะครับ มาเดี๋ยว
ๆข้างหลัง
ข้างหลังนะครับอ่าจะเห็นชัดเจนเลยว่าเล็กกว่าแบบชัดเจนเลยนะ คือดูดูด้วยตาคือเห็นเลยนะครับ ก็ โอ้พรม เสียดายนะครับ นี่เป็นโอ้เป็นพรมแข็งๆนะครับ แล้วก็อู้แต่ว่าตรงนี้ก็นุ่มๆอยู่นะ อ่า ขาดพรมไปนะ แล้วก็ ข้างในนะครับ ยังเป็นดาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ โลโก้โรลส์รอยนะครับโอ้โห ผมขึ้นไปนั่งเซลฟี่ตรงนี้ก็ก็ไม่เหลือทรงอยู่ดีครับ คือเหงื่อแบบ เละเทะนะครับ อ่า เดี๋ยวลอง นั่ง ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
อ่า เดี๋ยวเราจัดเลยนะครับก็ นี่นะครับ
ส่วนใหญ่โลโก้ภายในมันจะเน้นเป็น Infinity อะ
โลโก้ภายในเน้นเป็นอ๋อ
จะไปเขียนตรงนี้นาฬิกาอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่หุย
กุญแจ
หุย นี่คือบ้านทั้งหลังนะฮะ แพงกว่าบ้านอีกครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอวางไว้ ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ โอ้
ข้างหลังเผื่อสนใจฮะ ตู้เย็นกับแก้วไวน์แชมเปญ
อุ้ย มีโอ้โห อันนี้ขยับหลังได้ไหมฮะ
ได้ฮะปรับได้เลยเลื่อนเลย
โอ้ย อุ้ย คน นี่ผมปรับ ศูนย์จุดห้า แล้วนะ คือแบบ มันก็ยังแบบดูใหญ่ไปหมดอ่ะ มันใหญ่แบบ เวอร์อลังการมากนะครับ แล้วก็ตรงนาฬิกา อ่า Infinity นะฮะ แล้วก็ อุ้ย บ้าไปแล้วนะฮะ
เดี๋ยวให้ลองความเงียบนะเดี๋ยวผมปิดประตูให้
ได้ได้ครับได้ครับ มา อุ้ยประตูปิดเองนะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในโรลส์รอยนะครับ ซึ่ง เสียงรถนะครับ ข้างนอกเมื่อกี้ที่เราได้ถ่ายทำกันนะครับ ก็คือแบบ เงียบไปเลยนะ คือผม ผมไม่อยากจะให้ดูหน้าผมตอนนี้นะครับ คือแบบ มันร้อนมากนะครับ แต่ว่าผมก็ใจสู้นะครับ ที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ทุกอย่างให้ได้ดูนะ โอ้สุดจริงนะครับ สุดจริง ดู ดู อุ้ย ไอ้ชา ไม่ไหวแล้ว อยู่นานไม่ได้นะครับ ออกยังไงนะครับ จังหวะนี้ อ่า มาปิดจบกันสักหน่อยดีกว่าครับสำหรับอ่าการมา บุก Target Car วันนี้นะครับ ก็ เทอร์โบนะครับ จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ Rolls Royce อ่ะพวกนี้ก็ได้ถ่ายไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับรถคลาสสิกนะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ เจ็ดหกห้า แอล ที พันม้านะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Boxster ตัวพิเศษนะครับ แล้วก็จบด้วยข้างหลังก็จะเป็น เอ็ม สอง นะ นี่ เอ็ม สอง แบบแต่งเต็มอะ จัดเต็มนะครับนี่ เต็ม เต็มแบบเต็มๆเลย อ่ะ วันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ